สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เราจะมาดูพระ ที่ มีคนที่เขาได้หีบต่างๆมานะครับแล้วก็ เรามีโอกาสได้เปิดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มานำออกในคลิปต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสพระหีบเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมจึงได้นะครับต้องทำข้อมูลอย่างคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการนะครับตรวจพระทองคำบางทีบางคนเห็นปุ๊บเนื้อเป็นสีทองบอกเลยว่าทองคำเนี่ยอย่างที่บอกครับ สูตรที่ให้ไปคลิปที่แล้วนะครับ ใช้ได้เฉพาะพระสมเด็จที่จะหาว่าเป็นทองคำทั้งองค์หรือไม่นะครับ ก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็พอออกมาเป็นกรัมปุ๊บเอา 1,000 หารกับเครื่องคิดเลขง่ายๆครับจากนั้นหารนะครับด้วยอีก0จุดแล้วก็0ไปอีก5ตัว317แค่นั้นนะครับอันนี้เบื้องต้นถ้าออกมานะครับ อยู่ในช่วง 18,000 เป็นต้นไปนะครับให้เราคิดไว้ได้เลยว่า พระมีโอกาสเป็นพระทองคำเนี่ยสูงมากกว่า 90% อันนี้คือตัวอย่างอย่างง่ายเพราะว่าตอนนี้ออกมาเยอะแล้วทุกคนใจเนี่ยเหมือนกันทุกคนครับเวลาได้ของเราพยายามคิดเสมอว่าของเราน่าจะดีน่าจะใช่นะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านดูนะครับ มี คนติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยนะครับที่ไปเปิดหีบนะครับเนี่ยหลายหีบเยอะนี่คือกุญแจแต่ในแต่ละหีบนะครับที่เปิดมานะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับก็คือ บรรดา หีบที่มีโอกาสเปิดนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอามา ให้ดูทั้งหมดนะครับก็เปิดให้ดูนะครับ เนี่ยซึ่งการเปิดนะครับก็อย่างที่บอกครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ซึ่งตอนนี้ก็มีพัฒนาออกมาเยอะแล้วด้วยนะครับ แต่ข้อสังเกตคืออะไรครับคือมันไม่ใช่ล็อกที่เปิดยากนะครับ เนี่ยไม่ใช่ล็อกที่เปิดยากนะครับ ขอโทษนะ <laughs> ผมก็ถ้าเปิดไม่มีจังหวะนะครับมันก็จะเปิดยากนิดนึงนะ เนี่ย นี่ก็เปิดไม่ออกนะเนี่ยผมก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ไม่ออกนะครับคราวนี้ เพราะว่าไม่ได้เข้าจังหวะเดี๋ยวลองใส่จังหวะของล็อกดู นี่ครับหลุดแล้วนะครับ ก็คือเปิดเนี่ยมันก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับไม่ได้ว่าแทงเข้าไปอย่างเดียวแล้วจะออกนะครับเพราะฉะนั้นคนทั่วไปเนี่ยเอาไปเปิดกด 3-4 รอบเนี่ยนะครับอาจจะไม่ออกเหมือนที่ผมทำในตอนแรกให้ดูนะครับแต่พอเราต้องมีจังหวะของมือเข้าไปด้วยช่วยกันนะครับนี่ก็คือ ก็จะออกนะครับซึ่งก็ออกมาก็จะได้จำนวนทั้งหมดนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เปิดยากนะครับในกี่หีบนะ3นะครับ4 5 6นะครับ7 8นี่อยู่ในมือผมนี่8นะครับแล้วยังมีที่ไม่ได้เอามาโชว์อีกนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าถามว่าเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ย เราต้องบอกโห ใช่แน่นอนนะครับหรือเปล่าหรือเก๊แน่ๆนะครับสิ่งที่ผมย้ำเสมอนะครับคือว่า ให้ ดูที่องค์พระเป็นหลักนะครับซึ่งเราก็มีเกณฑ์มีหลักการอยู่นะครับในการพิจารณาอย่างที่ผมบอกครับทุกอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับหีบเก่า แม่กุญแจใหม่ พระเก่า ก็คือหาพระที่มีอยู่แล้วหาหีบมาใส่เพราะว่ากระแสนิยมกำลังมา แล้วก็ไปหาแม่กุญแจใหม่มา ซื้อมาแต่แม่กุญแจแบบเป็นแบบเดิมๆนะครับซื้อมาใหม่แล้วล็อกปุ๊บนี่ก็ส่วนหนึ่งหรือ หีบเก่า แม่กุญแจเก่าเลยไม่เคยเปิดเลยและพระข้างในก็เก่าจริงอันนี้ก็อีกเคสหนึ่งหรือเคสหนึ่งก็คือหีบเก่า แม่กุญแจ เก่าแบบไปหามาได้แต่พระเนี่ยข้างในใหม่ หรือทั้งหมดเก่าแต่ว่าพระใหม่บน เก่าบนใหม่ล่างๆอันนี้มันเกิดขึ้นได้หมดครับฉะนั้นนี่ให้เราดูพระเป็นหลักแต่วันนี้ที่จะมาคุยกันเนี่ยเพราะว่ามีพระที่เจอในหีบถูกเก็บแต่ว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับเนื้อจะเป็นเนื้อออกปูนขาวนะครับแล้วก็คือดูปุ๊บเนี่ยเราทราบเลยแต่ว่าจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบกรุดินเต็มไปหมดครับจะเป็นบางขุนพรหมที่เนื้อขาว ต้องถือว่าสวยนะครับขาวแล้วก็สวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีบางขุนพรหมอยู่ในหีบด้วยนะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่สนใจหีบแล้วนะครับเราสนใจพระเป็นหลักนะครับเดี๋ยวไปลองชมด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพิมพ์หน้าโหนกอกครุฑนะครับลักษณะเนี่ยเหมือนที่ผมเคยบอกเป็นลักษณะเหมือนกับพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะมี ลักษณะพระก็จะจริงๆแล้ว อกจะเป็นลักษณะอกกระบอกเหมือนกับ พิมพ์ที่เป็นพิมพ์ เรียกว่าอู่ทองนะครับส่วนเข่าเนี่ยจะเป็นเข่าลักษณะเข่าหมอนนะครับคล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับ แล้วก็ฐานนี่ก็จะเป็นฐานหมอนซึ่งลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนื้อพระเนี่ยนะครับ ก็คือขาวเนื้อจริงคือขาวปูน ขอบด้านข้างนะจะค่อนข้างตัดเรียบตรงนะครับนั่นเนี่ยด้านหลังนะครับเราเจอตราของบางขุนพรหมด้วยแต่อย่างที่บอกครับทั้งหมดนะครับสำคัญก็คือดูที่องค์พระเป็นหลักนะครับแล้วก็ ถ้าถามผมในส่วนตัวเนี่ยลักษณะพระเนื้อนี้เนี่ยก็คือค่อนข้าง ชอบนะครับลักษณะถ้าบางขุนพรหมแนวนี้ก็ชอบนะครับ สวยนะมีธรรมชาติ ดินหรือคราบกรุที่มีไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ขาว พระบางขุนพรหมนะครับยังไงเนื้อขาวแตกมาข้างในก็จะขาวนะครับ แม้ว่าผิวเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์เส้นด้ายนะครับลักษณะพระบางขุนพรหมเลยนะครับเนื้อในก็ขาวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะเส้นด้ายแขนวงนะครับเนี่ยวงนะครับ ด้านล่างสุดฐานเขียงนะก็คือจะเป็นเส้น นะครับมันรางน้ำแล้วเปิดข้างหนึ่งมือมุมซ้ายมือนะครับด้านขวาปิด ถ้าเป็นกลุ่มพระประธานนะครับก็จะมีชายจีวรนะครับแล้วก็ปิดทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จะบาง ขอบค่อนข้างจะตรงนะครับเนื้อขาวด้วยนะครับ เนี่ยเขาอยู่ในพระองค์สององค์นี้ท่านอยู่ในหีบเดียวกัน ในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นกลุ่มบางขุนพรหมซึ่งโอเคแหละครับใครจะเป็นเจ้าของหรืออย่างไรเนี่ยเวลาเราดูเนี้ย เราไม่ทราบได้นะครับไม่ทราบได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องตรวจคุณสมบัตินะครับ เบื้องต้นเลยนะครับเวลาเจอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้กล้อง 10x เนี่ยดูก่อนนะครับใช้กล้อง 10x ดูก่อน นะครับอันนี้พลาดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราพกง่ายที่สุดนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นของดีสแกนนะครับมาตรฐาน PSDA นะครับใครดูก็ สนใจนะครับ ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับไปดูได้นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับ ซึ่ง เวลาเราดูเนื้อพระนะครับเนี่ย นะครับขาว มีมิตินะครับยังไงก็ตามเนี่ย จะมีลักษณะความหนึกอยู่นะครับหด ยุบย่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบางขุนพรหมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นด้านหลังนะครับเหมือนลักษณะสังขยานะครับเนี่ย พวกนี้เป็นลักษณะคราบบางคน บอกว่ามันจะมีเหมือนฟองเต้าหู้ ลักษณะตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของกลุ่มที่เป็นปูนนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยนะครับที่ผิว เนื้อกลุ่มนี้นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มตั้งแต่ปูนเนี่ยนะครับ ขาวแบบ ขาวน้ำนมนะครับแต่ว่าจะมีลักษณะเป็นปูนนุ่ม แล้วก็มีปูนที่แกร่งด้วยนะครับอยู่ด้วยกันนะครับในกลุ่มกูนี้นะครับ ซึ่งเนื้อพระเนี่ยจะแกร่งมากนะครับ นี่ครับเส้นด้ายนะครับ แห้ง นะครับ เนี่ยมีลักษณะคราบนะครับ ที่เป็นลักษณะของปูนนะแคลเซียมคาร์บอเนต ที่เกาะซึ่งอันนี้อาจจะละลายมาจากพระองค์บน แล้วก็อาจจะผสมกับที่เจออยู่ในองค์พระเองด้วยนะครับซึ่งพระเนี่ยมีลักษณะที่สวยมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้ว่าจะต้องมีแต่กรุดินเท่านั้นนะครับ ซึ่งพระกลุ่มนี้นะครับ เคยมีออกมา อยู่เยอะและคนก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้คุณสมบัติแม่เหล็กนะครับคุณสมบัติแม่เหล็ก อันนี้นะครับลองดูแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ล้มมาเลยนะครับ พอล้มมันอ่อนนะครับ สวยนะครับตรงนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเส้นด้ายเนี่ยขออนุญาตรูปนะครับเนี่ยจะคมเลยนะครับ ตรงบริเวณ ฐานต่างๆนะครับสัมผัสได้เลยนะครับเป็นเส้นเลยนะครับ จริงๆถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับเป็นพิมพ์ที่สวย เป็นการแสดงฝีมือเชิงช่างเลยนะครับ ก็คือแม่เหล็กแรงสูงเนี่ยได้นะครับ นี่เป็นกลุ่มพระที่เจอนะครับก็หมายความว่าไม่ทราบหรอกครับก็คือมีพระมาเก็บใส่หีบนะครับเราจะเก็บเมื่อไหร่เราตอบไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราดูได้คือเราดูจากองค์พระเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราดูกล้องกำลังสูง นะครับคราวนี้ลองดูทีมหน้าหนกอกครุฑนะครับเนี่ย คือเวลาดูอย่างนี้เห็นไหมอกคือจริงๆอ่ะจะเหมือนอู่ทองแต่ว่าจะนูนใหญ่ขึ้นมานะ เหมือนอกครุฑนะครับที่นูนขึ้นมาส่วนใบหน้าจริงๆอย่างที่ผมบอกครับพระเหมือนกับพระที่เป็นลักษณะของพิมพ์จักรพรรดิเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเคยทำคลิปไปแล้วอยู่ที่วัดนางนองนะวรวิหารนะครับ ลักษณะเดียวกันอันนี้เนื้อ พอเราดูอย่างนี้ปุ๊บโหลักษณะเนื้อเป็นลักษณะเนื้อแบบหนึกแกร่งเลยเพราะทั้งหมดนี้มีลักษณะของการยุบหดส่วนสีแดงๆนี่เป็นลักษณะมีอะไรมาติดอยู่ที่องค์พระถ้าล้างก็น่าจะออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับลักษณะการหดที่หดภายในนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ลักษณะของการหดต่างๆนะครับของเนื้อองค์พระนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบหนึกแกร่งด้วยเนื้อขาวเนี่ยนี่คือธรรมชาตินะครับแล้วก็ ผิวเนี่ยนะครับสีน้ำตาลที่เห็นเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น ดินผงเกสรที่มาติดนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับเนี่ย ลักษณะที่เหมือนผิวสังขยาตรงนี้แหละนี่คือธรรมชาติจะมีอยู่ในกลุ่มพระที่แบบหนึกแกร่งนะครับเป็นปูนนะครับหนึกแกร่ง แม้แต่ขอบข้างเนี่ยนี่คือธรรมชาติเลยนี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ จริงๆอ่ะพระที่เป็นกลุ่มบางขุนพรหมเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับ เห็นไหมครับมีลักษณะผิวสังขยาเนี่ยให้เห็นนะครับนี่คือธรรมชาติ ไม่มี ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีเนี่ยคือดีนะครับแล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนที่มีด้วยนะครับ เนี่ย ลักษณะที่เราเห็นตรงนี้ครับวงผิวสังขยาเนี่ยไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับ แล้วก็ บริเวณเข่าอ่ะพูดแน่ครับองค์นี้เนี่ยถ้าเราไม่ดูภายนอกมาก่อนเรามาส่องดูเราต้องบอกว่าเนื้อเป็นลักษณะวัดระฆัง คือเนื้อเนี่ยอย่างไรก็ตามเนื่องจากวัดอินกับวัดระฆังเนี่ยสมเด็จโตมาอยู่วัดอิน นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแล้วถือว่าเป็นกรุบางขุนพรหมนะครับแล้วก็เนื้อสวย นะครับ เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับเนี่ยลักษณะการหดยุบ เลยทำให้เกิดรอยแยกนะครับเนี่ย เพราะว่าเนื้อพระเนี่ยหดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้รอยเลอะน่าจะเป็นเลอะหมึก นะครับด้านหลังที่มีหมึกนะครับ เนี่ยหมึกประทับตรานะครับ แร่เหล็กมีแน่นอนนะครับเห็นนี่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กก็ดูได้นะครับแต่ว่า ย้ำอีกนะครับเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าเราไปเอาแม่เหล็กลำโพงมาแล้วจะได้ทุกองค์บางทีบางคนเนี่ย เขาได้พระมาเขาว่าพระเขาแท้แน่นอนแต่ว่าเขาบอกให้ทำไมแม่เหล็กเขาดูไม่ได้ก็เลยไม่เชื่อในลักษณะของทฤษฎีนี้แต่จริงๆแล้วมันต้องดูแม่เหล็กอีกครับว่าแม่เหล็กอะไรนะครับ เดี๋ยวดูอีกพิมพ์นึงครับตรงนี้ เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้ ครับ นี่มีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เนื้อเนี่ยถ้าดูแบบนี้บางคนบอกโอ้วัดระฆังหรือเปล่า นะครับก็คือเนื้อนี่มีการหดแล้วก็แยกจากการรอยแยกเนี่ยมาจากการหดของเนื้อพระนะครับ นี่ใบหน้าพระนะครับสวยงามมากนะครับ มีแร่เหล็กอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีส่วนของพระซุ้มกอกำแพงเพชรด้วยไม่เยอะนะครับ มวลสารมีเยอะบริเวณนี้นะครับนี่คือสนิมแร่นะครับ ผมไปดูสนิมแร่ สนิมแร่เนี่ยเวลาเราสแกนมาเนี่ยนะครับเราจะพบค่าที่เป็นค่ามีเงินคือเป็นแร่ครับ ค่าจะคล้ายกับแร่ดอกมะขามเลยนะครับ ใครที่จำไม่ได้ให้กลับไปย้อนดูคลิปนะทำไปเยอะมากนะครับบริเวณนี้นะครับนี่เรียกว่าสนิมแร่สีจะออกน้ำตาลไหม้ไปถึงดำนะครับข้างๆขอบจะออกน้ำตาลเล็กๆนะครับ แต่ว่าใหญ่ไหมครับไม่ใหญ่นะเพราะนี่เราขยายตั้งเยอะ เราเห็นแค่นี้เองนะครับ ซึ่งองค์นี้มีสนิมแร่อยู่เยอะนะครับมีสนิมแร่อยู่เยอะ พวกที่เป็นผงทองอะไรก็ยังไม่เจอนะครับ ที่เป็นกลุ่มสนิมแร่นะครับ ฟ้านี่ก็เป็นกลุ่มหินดินหยกเขียวผงหินนะครับที่มี สวยนะครับองค์นี้สวย เนื้อถ้าดูแต่เนื้อเราจะคิดเลยว่าเป็นวัดระฆังเพราะว่าลักษณะเป็นอะไรครับเป็นลักษณะงาช้าง นี่นะครับเป็นลักษณะงาช้าง ให้ดู เนี่ย สวยนะเพราะว่า พระที่อยู่วัดอินทร์จริงๆเนี่ย มีที่สวยเลยนะมีนะครับอยู่ที่บางขุนพรหมเนี่ยเราดูเนื้อเงี้ยหลายคนจะบอกเลยวัดระฆัง นะครับพระซุ้มกออยู่นี่ รอยที่เป็นรอยตัดตรงนะครับก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกลายงานะครับ เห็นไหมครับเวลาดูเนี่ยลักษณะเหมือนงาช้างเลยขาว แล้วก็มีอมเหลืองเล็กน้อยนะครับสวยงาม ฉะนั้นดูพระเป็นหลักนะครับ กลุ่มก้อนบางอย่างเป็นกลุ่มก้อนผงวิเศษนะครับ นี่นะครับพระซุ้มกออยู่ในนี้นะครับก็ ถือว่า สวยนะครับสวยด้านหลังนะครับ เห็นที่เป็นกลุ่มผงวิเศษเนี่ยชัดเจนนะครับในทองเจอแล้วนะครับ มีนะครับเนี่ยผงตะไบทองอยู่กลางจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ นิดเดียวจริงนะครับนิดเดียวจริง แล้วก็มีพวกแร่ต่างๆที่เป็นลักษณะสีดำผงวิเศษทั้ง5นะครับ อิทิเจตินิเสมหาราชพุทธคุณปัทมังนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรมีครบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราดูองค์พระเป็นหลักนะครับอย่างที่บอก ภาชนะที่ใส่ก็ ไปยึดติดทั้งหมดไม่ได้เพราะบางทีเราไม่รู้นะครับ นี่นะครับเวลาเราดูนะครับองค์นี้องค์หน้าโหนกอกครุฑนะครับค่าที่ได้เนี่ยก็คือซิลิคอน 40.38 แคลเซียมนี่59นะครับสตรอนเทียมนี้อยู่ในปูนประข่อย 0.099 นะครับแล้วก็มีเหล็กอยู่ 0.126 นะครับเหล็ก 0.126 นะครับ แล้วก็มีส่วนใหญ่เนี่ยธาตุที่เป็นทองแดงเนี่ยเราเจอเกือบทุกองค์นะครับ 0.046 นะครับสแคนเดียม 0.065 นะครับโครเมียมแมงกานีสอะไรพวกนี้ก็มีนะครับแล้วก็หลักๆนะที่เราเจออยู่ในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับ หลายองค์เนี่ยเราก็จะเจอพวกที่เป็นดีบุกนะครับเนี่ยตินเนี่ยเจอนะครับดีบุก นะครับมีนะครับแล้วก็แร่กลุ่มที่มีลักษณะความขาวทั้งหมดเนี่ย นะครับซึ่งอยู่ในดินเนี่ยกลุ่มพวกนี้รูบิเดียม รูเทเนียมโรเดียมพาราเดียม silver นะครับ พวกนี้ก็จะเจอนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือที่บอกกันเหล็กเครื่องนี้นะครับเราเกณฑ์เราอยู่ไม่เกิน 0.5% นะครับในเครื่อง load นะครับต้องบอกว่าเนี่ยเราใช้นะครับเครื่อง load analyzer นะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งค่าที่สแกนนะครับ โอเคนะครับคราวนี้สำคัญก็คือว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เรียกว่าหีบเนี่ยมีเยอะนะครับ จะเก็บในหีบในไหในโอ่งในอะไรก็ตามสำคัญที่สุดดูที่พระเป็นหลักนะครับแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนี่คือสิ่งสำคัญครับบางทีเราดูแล้วองค์ประกอบที่ผมบอกครับว่าต้องดูทุกมิติต้องดูครบทุกมุม นะครับตรวจแม่เหล็กแรงสูงดูกล้องกำลังสูงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องสแกนวัดความถ่วงจำเพาะนะครับจริงๆเนี่ยองค์ที่ตรวจมาในความถ่วงจำเพาะก็ผ่านแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอามาทำให้ดูนะครับแต่เราบอกว่าเราต้องทำครบทุกมิติเพราะอะไรครับ เราดูแต่กล้องกำลังสูงอย่างเดียวเนี่ยซึ่งผมก็ต้องพูดว่าผมก็ดูเป็นคนแรกๆนะครับ ถามว่าเห็นชัดไหม มันก็วัดได้เรื่องหนึ่งเราต้องดูว่าเราดูเพื่อดูอะไรนะครับเราสแกนเพื่อดูอะไร เราใช้ความถ่วงจำเพาะเราใช้เพื่อดูอะไรนะครับโดยเฉพาะคลิปที่ผ่านมาที่ทำเรื่องทองคำเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีเราดูด้วยตาเปล่าแล้วเราดูกล้องกำลังสูงแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ทองคำแน่นอนเนี่ย มันอาจจะมีทั้งใช่และก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆเรียกว่าเป็นคุณสมบัติทางกายภาพอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่จำเป็นต้องดูซึ่งถ้าใครไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับก็มาที่ SD Scan ได้นะครับอันนี้ ก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์อยู่ที่ QR code ให้เห็นด้านข้างนะครับแล้วก็สแกนเอานะครับแล้วก็ติดต่อมาก็จองห้องแลบมาใช้นะครับซึ่งอันเนี้ย ดีที่สุดได้ลองด้วยตัวเองได้ทำด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ